จริงๆแล้วในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ พวกเกี่ยวกับช่วยคุมน้ำหนัก หรือว่าช่วยในการระบายหรือดีท็อกต่างๆ ในตลาดมีเยอะแยะมากๆ แล้วมาดูเทคนิคกันเลยดีกว่าว่าเราจะเลือกดูผลิตภัณฑ์เหล่านั้นยังไงค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะใยอาหารเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งคนปกติเนี่ยควรจะทานใยอาหารอยู่ที่ประมาณ 25-35 กรัมต่อวัน แหล่งที่มาของใยอาหารเนี่ยจะมาได้จากหลายที่เลยนะคะ ผักเนี่ยเป็นแหล่งของใยอาหารที่ดีที่สุดนะ แต่สำหรับคนบางคนนะคะ การที่เราจะรับประทานผักให้ได้ใยอาหารอยู่ที่ประมาณ 35 กรัมอาจจะทำได้ยาก การเลือกตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นตัวเสริม หรือเป็นตัวช่วยในวันที่เรารับประทานใยอาหารไม่พอก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่โอเคนะ แล้ววันนี้นะคะแอ๋มก็ไปหา sample นะคะ ตัวที่จะมายกตัวอย่าง
ตัวนี้นะคะเป็น sample นะคะ ชื่อ vida fibermix นะคะ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่ามีเลขอย.หรือเปล่านะคะ ตัวนี้มีเลขอย.อยู่ตรงนี้นี่เอง ถัดจากดูเลขอย.นะคะ เราก็ต้องดูว่ามีแหล่งผลิตมาจากไหน เชื่อถือได้แค่ไหน ตัวนี้นะคะหลังจากไปสืบค้นมานะคะ ก็พบว่าเป็นแบรนด์เดียวกับ Gluta Max แล้วก็ Vida Collagen Q10 ค่ะ ดูเสร็จแล้วเราก็มาดูฉลากโภชนาการกันนะคะ ในฉลากโภชนาการเขาจะเขียนว่าใน 1 ซองมีอาหารทั้งหมด 10,000 มิลลิกรัม ในข้อมูลโภชนาการก็จะบอกว่า 1 ซอง 12 กรัมนะคะ จะให้ 25 กิโลแคลอรี่ แล้วเราก็ไปดูตัวข้อมูลโภชนาการกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่ามีน้ำตาลทั้งหมด 1 กรัม ซึ่งค่อนข้างน้อยมาก ใยอาหาร 10 กรัม ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะคะ และโซเดียม 25 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าอันนี้รับได้เลย บางครั้งนะคะ การที่เรากินอาหารเสริมเข้าไปแล้วกลายเป็นว่าอ้วนขึ้นนะคะ เพราะได้น้ำตาลมากขึ้นไปแทนค่ะ ซึ่งตัวนี้แอ๋มเช็คเลขอย.ให้แล้วนะคะ เช็คเลขอย.แล้วถูกต้องนะคะ วิธีการเช็คเลขอย.คร่าวๆนะคะ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก็ได้นะคะ แล้วก็ search FDA สารระบบอาหารสืบค้นนะคะ แล้วก็คีย์เลขตัวสารระบบอาหารเข้าไป ระบบก็จะขึ้นชื่อของเลขสารระบบอาหารที่ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.ซึ่งตัวนี้ก็ตรงเป๊ะทั้งชื่อการค้าและก็ชื่อผลิตภัณฑ์ค่ะ
โอเค อย่างสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องมาดูส่วนประกอบด้วยตัวของเราเอง ว่าไอ้ที่เรากินเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ในส่วนของส่วนประกอบตัวแรกของเขาเนี่ยมีตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ 95% นะคะ ซึ่งไอสารตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับพวกสารเพิ่มเส้นใยกากใยต่างๆ เหมือนพวกแมงลัก chia seed psyllium husk นะคะ อันที่2นะคะ ตัวอินูลิน ตัวอันที่3ก็คือ psyllium husk ซึ่งไอตัวอินูลินกับโอลิโกแซคคาไรด์ตัวนี้นะคะ มันจะเหมือนพรีไบโอติก พรีไบโอติกก็คือสิ่งที่เป็นคล้ายๆกับอาหารเลี้ยงเชื้อที่อยู่ในลำไส้เราอะค่ะ ในลำไส้เราอะจะมีเชื้อดีอยู่นะ และไอเชื้อดีเหล่านี้มันก็จะไปกินเอาอาหารเลี้ยงเชื้อทำให้มันเจริญเติบโต พอเชื้อดีเจริญเติบโตก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น แล้วส่วนอันต่อไปก็จะเป็นพวกบุกนะคะ พวกบุกก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ มันก็จะทำให้เราค่อนข้างอิ่มท้อง เวลาที่เราอิ่มท้องจากตัวใยอาหารแล้ว เราก็จะไม่ค่อยมีความอยากกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บต่อ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งที่แอ๋มว่าเป็นสารสำคัญของตัวนี้ก็คือตัวส้มแขกนะคะ ตัว สารสกัดจากส้มแขกเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินพวกผลิตภัณฑ์คุมน้ำหนักมีการผสมส้มแขกใช่ไหมคะสาเหตุที่เขาผสมส้มแขกออกไปเนี่ยเพราะว่ามีการทดสอบในหนูนะคะซึ่งผลส้มแขกเนี่ยมันสกัดออกมาได้สาร HCA ซึ่งในสาร HCA ตัวนี้พบว่าช่วยในการควบคุมน้ำหนักของหนูอ้วนได้นะคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเดียวไม่ได้นะเราจะต้องมีความออกกำลังกายด้วยนะคะควบคุมอาหารที่เป็นแหล่งต้นตอของสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนขึ้นด้วยอย่าใช้ตัวช่วยอย่างเดียวนะคะการออกกำลังกายการคุมอาหารการนอนหลับพักผ่อนยังเป็นสุดยอดนะคะของวิธีในการลดน้ำหนักอยู่
ส่วนปริมาณที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นพวกผงผักสารธรรมชาติอื่นๆ พวกนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาของวิตามินค่ะ ตัววิตามินก็จะเป็นตัวบำรุงนะคะ ผิวหน้าผิวกายทำให้หน้ากระจ่างใส วิธีรับประทานตัวนี้นะคะ พอแกะซองแล้วก็จะเป็นผงสีเขียวๆนะคะ เอามาใส่แก้ว แล้วก็ผสมในน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาประมาณ 150 ซีซี แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการกินพวกใยอาหารนะคะ ประเภทนี้จะต้องกินน้ำตามด้วยนะคะ ประมาณ 1-2 แก้วด้วย ตัวนี้เท่าที่แอ๋มลองกินนะคะ รสชาติกินง่ายมากค่ะ มันก็จะเป็นรสชาติแบบเลมอน หลังจากที่กินไปแล้วประมาณครึ่งแก้วแอ๋มก็จะเติมน้ำเข้าไปอีกค่ะ
โอเค แอ๋มก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ในการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ในการเลือกกันและถ้าเกิดว่าสนใจคลิปอื่นนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องท้องผูกนะลิงก์อยู่ใน description box นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการคุมน้ำหนักนะคะ ก็อยู่ใน description box เหมือนกัน ถ้าเกิดอยากสอบถามพูดคุยนอกจากคอมเมนต์ด้านล่างซึ่งแอ๋มตอบทุกคอมเมนต์แล้วนะคะแอ๋มก็จะมีช่องทางใน IG ใน Facebook แล้วก็ใน LINE แอดนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้ บอกละกันค่ะว่าตามมาจากช่อง Channel ใน YouTube นะคะ แอ๋มจะได้รู้ว่า อ๋อ เป็นคนที่ตามใน YouTube นี่เอง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สงสัยอะไรก็สอบถามได้ ยินดีตอบค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ